สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนนับได้ถูกต้อง คุณครูมีไข่ของสัตว์สามชนิดมาให้นักเรียนทายดูนะคะ ว่าเป็นไข่ของสัตว์ชนิดไหน มาดูรูปที่หนึ่งกันดีกว่า ไข่ของสัตว์ชนิดใดคะ ไข่ไก่นั่นเอง มีทั้งหมดกี่ฟองคะ เชิญครูนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีไข่ไก่ทั้งหมดห้าฟอง รูปต่อมา ไข่อะไรคะ ทายดูสิคะ ไข่นกกระทานั่นเอง มีทั้งหมด มาช่วยคุณครูนับดีกว่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีไข่นกกระทาทั้งหมดแปดฟองค่ะ ไข่ชนิดที่สามนะคะ ทายสิคะว่าเป็นไข่ของสัตว์อะไร ไข่เป็ดนั่นเอง มีไข่เป็ดทั้งหมดกี่ฟองคะ มาช่วยครูนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีไข่เป็ดทั้งหมดสี่ฟองค่ะ ไข่ไก่จำนวนห้าฟอง สามารถนำแถบจำนวนมาระบายสีทั้งหมดห้าแถบอย่างนี้นะคะ ไข่นกกระทาจำนวนแปดฟอง สามารถระบายแถบจำนวนได้ทั้งหมดแปดช่องแบบนี้นะคะ ไข่เป็ดจำนวนสี่ฟอง สามารถระบายแถบจำนวนได้สี่ช่องแบบนี้นะคะ เราสามารถเปรียบเทียบจำนวนไข่ไก่ ไข่นกกระทา และไข่เป็ด โดยการใช้แถบจำนวน จำนวนที่มากที่สุดคือ แปด ก็คือไข่นกกระทานะคะ และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สี่ จำนวนของไข่ไข่เป็ดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ เราจะนำจำนวนที่มากที่สุดมาใส่ก่อนนะคะ ก็คือเลขแปด จากนั้นนำจำนวนที่น้อยที่สุดมาไว้ข้างหลังนะคะ ก็คือเลขสี่ แล้วเอาจำนวนที่เหลือมาใส่ตรงกลางนะคะ ก็คือเลขห้านั่นเอง จากนั้นเรามาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากดังนี้ค่ะ เราก็เอาจำนวนที่น้อยที่สุดขึ้นก่อนนะคะ จำนวนที่มากที่สุดเอาไว้ข้างหลังสุดค่ะ แล้วก็จำนวนที่เหลือไว้ตรงกลางค่ะ คุณครูมีรูปสัตว์สี่ชนิดมาฝากนักเรียนนะคะ ชนิดที่หนึ่งคือวัว ชนิดที่สองคือกระรอก ชนิดที่สามคือหนู และชนิดที่สี่ก็คือยีราฟ แต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนลองนับดูนะคะ วัวมีหกตัว กระรอกมีสองตัว หนูมีเจ็ดตัวค่ะ และยีราฟมีหนึ่งตัวค่ะเรามาเปรียบเทียบจำนวนของสัตว์แต่ชนิดแต่ละชนิดกันนะคะ โดยการใช้แถบจำนวนค่ะ วัวมีหกตัว ระบายสีแถบจำนวนทั้งหมดหกช่อง กระรอกมีสองตัว ระบายสีทั้งหมดสองช่องนะคะ หนูมีเจ็ดตัว ระบายทั้งหมดเจ็ดช่องนะคะ และยีราฟมีหนึ่งตัว ระบายหนึ่งช่องนะคะจากจำนวนของสัตว์ต่างๆ ก็คือ วัวหกตัว กระรอกสองตัว หนูเจ็ดตัว ยีราฟหนึ่งตัว จำนวนที่มากที่สุดก็คือ หนูเจ็ดตัวค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ยีราฟหนึ่งตัวค่ะ ทีนี้เรามาลองเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยดังนี้นะคะ เราจะเอาจำนวนสัตว์ที่มากที่สุดมาใส่ก่อนนะคะ นั่นก็คือ หนูค่ะ เจ็ดตัวค่ะ เอาเลขเจ็ดมาใส่ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะเอาจำนวนที่น้อยที่สุดมาไว้หลังสุดนะคะ ก็คือเลขหนึ่งค่ะ ทีนี้เหลืออีกสอง สองตัวเลขนะคะ ก็คือเลขสองกับเลขหก แล้วเอาเลขหกมาใส่ค่ะ เลขสองตามมาค่ะ ก็จะได้ว่าเรียงจากมากไปน้อยก็คือ เจ็ด หก สอง แล้วก็หนึ่งค่ะ แล้วเรามาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะ เราจะเอาจำนวนที่น้อยที่สุดขึ้นก่อนนะคะ ก็คือเลขหนึ่งค่ะ แล้วเอาจำนวนที่มากที่สุดไว้หลังสุดนะคะ ก็คือเลขเจ็ดค่ะ จากนั้น เอาเลขสองมาใส่ต่อเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขหกค่ะ ทีนี้เราก็จะเรียงจากน้อยไปมากได้ก็คือ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เรามาทำแบบฝึกกันเลยดีกว่าค่ะ